สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
เดือนแล้ว
<laughs>
5 เดือนมาดูหมอลำเป็น
เออ จับมือมา
มันอยู่ไกล
ไปอาบน้ำกันว่าจะไปหาแนวกิน
ไม่ได้กินจ้อย
ยังค่ะ เดี๋ยวจะคลิปกัน เพิ่งหนากับบ่มีคิว พากันมาฮอดแต่โดนละติ คือบ่ทน พากันมาฮอดแต่โดนละบ่ อ๋อแป๊บนึง โอ้ก็ว่าอยู่
แปลว่ามันต้องมีสอยดาว
<laughs> ว่ามันอยู่ในวัดพุ่นติ
ขอถ่ายด้วยนะคะ
งานการกุศล
เจ้าภาพจ้างไว้หมดแล้ว ขายได้เท่าไหร่ หักค่าใช้จ่ายเข้า
แม่แม่ทีละท่านนะจ๊ะ แม่สักครู่นะคะ เดี๋ยว เราจะถ่ายรูปไม่ติดคนอื่นเปิดกล้องได้เลยนะคะแม่แม่ท่านไหนอยากถ่ายภาพเปิดกล้องไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ไม่ได้ซื้ออะไรมาฝาก 50 บาทดวงใจทุกดวงสองคนก็100คนเดียว50 บาท ห้ามทะเลาะวิวาท นะคะ บัตรแค่50 บาท มอบให้โรงพยาบาลหมดเลย มีสถานที่กว้างอยู่นะมื้อนี้นะมีหม่องยืนอยู่
แต่ว่าน่าจะไงบักคัก
ไงคักแสบจมูกไปเลยเนี่ย
แสบจมูกเสียงแหบพร้อม
3-4 มื้อแล้วเนี่ยฝุ่น
แม่นค่ะแม่
มีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลย เมื่อคืนนี่ก็
หนูน่ะบืนคัก
แล้วกินน้ำอุ่น น้ำมะนาวหยอด มันก็ไปอยู่น่ะเนาะเขา
แม่นค่ะ
ไอ้น้ำค้างมันลงหัว เย็นเบิดละเมื่อคืนนั่น แต่พวก
อุ้ยมักเด้ไปนี่แม่
มักไปห้ามทะเลาะวิวาท
อีหลีแม่ เอาแบบเด็ดขาดไปเลยค่ะ นี่
200,000
เอาแบบนี้แหละ
งานมีเจ้าภาพเลยเนี่ยไม่ได้เก็บอย่างสักอย่าง แล้วก็มอบให้การกุศลเลยโรงพยาบาลเลย
นี่ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับน้องผี เดี๋ยวขอ หลวงพี่ครับนิมนต์ตรงไหนครับ
ตรงนั้นน่ะข้างล่างอะไรวะ
ตรงนี้ไหมครับ
หน้าเวทีเนี่ยหน้าเนี่ย
อิง
หน้าขายบัตรอ่ะ เอ้ยน่ารักแท้ ลูกสาวนี่ ลูกสาวหรือหลาน
โอ้ยโอ้ย เออเอาดองดอง
ไอ้ลง ไปแหม หลวงพี่ไม่ถ่ายนี่ หลวงพี่ไอนี่ก็อยากถ่ายอยู่วะ เข้าไปอีกชิดๆมั่งเลยชิดหน่อย ทีมงาน น่ารักจัง เอาหลวงพี่นิมนต์ เอ้ยดูนะดูน่ารักจัง น่ารักจังลูกสาว น่ารักมากมารยาทงาม เป็นสุขเจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อ สวัสดีจ้า พรุ่งนี้ก็จะตามไปโคราชอีก
<laughs>
มาทางนี้เลยค่ะ
เปียท่านก็ได้ค่ะมาเป็นแก๊งก็ได้ค่ะจะได้เสร็จทีเดียว
แกง
<laughs>
เซลฟี่
เออ
เอา หนองบัวบ้านโพอำเภอนครราชสีมา ถ่ายแม่ยาย กล้องอยู่ไหนอะยาย เสือไหนก็ถ่ายได้งั้นแน่คนงามเนาะ เออต้องหาเสือทำไมเนาะ ถ่ายเลยอยากถ่ายถ่ายเลยมีกล้องไว้แล้ว ให้เหมือนเองเขาถ่ายให้ โอ้โห บานนักใหญ่เลยถ่าย
<chuckles>
ยังไม่ได้ไปเขาเพิ่งเข้ามา
สวยมากเลยเข้าไปชมนะคะ
เขาบอก
ในวัดดีสวยเข้าทางนี้ค่ะสวยมาก
เข้าทางนี้เหรอ
ใช่เข้าทางนี้นะคะ
อืม
เริ่มจากทางนี้ไป
เขาชอบไหว้พระอยู่เหมือนกัน
ไปไหว้พระนะคะ
วัดสวยมากหมอนอิงเขาบอกวัดสวยมาก น้องเข้าไปเดี๋ยวเดินตาม
แม่ทาโดนจ้ะ
คิดดีทำดีจ้าได้ดีตอบแทนผลตอบแทนมา
<chuckles>
ตัวเล็กๆเอง ตัวจริงตัวเล็กๆเอง
ในวิดีโอในมันก็เหมือนตัวใหญ่แต่เขาเล็ก
ตัวเล็ก
เขาเล็กเอง
น่ารัก
ไปขายบัตรค่ะพี่น้องนะคะ
ไปไหว้พระนะคะ วัดสวยมาก
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาว่ามีลง